พรมลายสวยๆแบบนี้เอาไปขายในไทยกำไรเท่าตัว สวัสดีครับทุกคนตอนนี้โค้ชบีอยู่ที่ฝอซานกวางโจวประเทศจีนนะครับและร้านที่โค้ชบียืนอยู่นี้นะครับก็คือร้านขายพรมนะครับพรมที่นี่นะครับโอ้โหคุณภาพค่อนข้างดีและที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยนะครับพรมในเมืองไทยหลายที่นะครับที่โค้ชบีไปเจอสวยจริงครับแต่ราคาสูงนะครับแต่ที่นี่นะครับทั้งคุณภาพดีและราคาถูกมากๆเลยนะครับมีตั้งแต่พรมเนี่ยเช็ดเท้าธรรมดาทั่วไปนะครับผมจนกระทั่งนะครับไปถึงพรมวางโซฟานะครับพรมวางเตียงนอนนะครับพรมพื้นแบบนี้ครับมีให้เลือกหลากหลายมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนี่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเข้ามาดูใกล้ๆครับเข้ามาดูใกล้ๆนี่นะครับและที่สำคัญนะครับเขาขายส่งด้วยนะครับผมเราสามารถรับไปขายต่อได้นะครับที่ประเทศไทยนะครับบอกเลยนะครับนี่นะครับใครอยากหาของพวกนี้นะครับไปขายต่อนะครับหรือไปตกแต่งบ้านตกแต่งคอนโดนะครับผมแนะนำมากๆเลยนะครับผมย้ำอีกทีนะครับที่เมืองฝอซานกวางโจวประเทศจีนนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากมานะครับแต่คุณมาไม่เป็นหาลู่ทางในการมาไม่เป็นโค้ชบีพาคุณมาได้แบบนี้ตรงๆเลยนะครับผมทำให้คุณมาถึงตรงจุดได้เลยโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปงมหาเองนะครับผมรอบต่อไปนะครับโค้ชบีจะมาวันที่ 26-29 พฤษภาคมนี้นะครับถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยนะครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์